การลาดตระเวนสำรวจผืนป่าเป็นหนึ่งในภารกิจของชุดเฝ้าระวังไฟป่าชุมชนณจุดสกัดบ้านแม่ในพัฒนาตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จุดนี้อยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพครับมีพื้นที่ป่าติดต่อกับเขตชุมชนและเป็นเส้นทางหลักในการเข้าออกป่าของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยจึงเป็นหนึ่งในจุดที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงประกาศปิดป่า ปีนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดเวรยามด้วยครับแต่ละวันมีชาวบ้าน3คนทำหน้าที่คัดกรองบุคคลตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับถ้าเกิดไฟป่าก็เข้าไปดับได้ทันทีครับแต่ว่าถ้ารุนแรงเกินก็จะประสานเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่มาร่วมควบคุมไฟนอกจากนี้ครับผู้ใหญ่บ้านยังต้องพยายามชี้แจงสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง
ปะพูดคุยกันตามในหมู่บ้านครับ เกี่ยวกับการเข้าหาของป่านะครับ ซึ่ง ของป่าที่หากันก็จะมี ไข่มดแดงครับช่วงนี้ไข่มดแดงแล้วก็มี ตามลำห้วยก็ปูปลาครับ แต่เส้นนี้มันจะมี ทางไปอ่างน้ำแม่เย็นครับของทหารครับ แล้วก็ ไปถึง อ่างห้วยดึงเท่าด้วยครับ
ดอยสุเทพเป็นผืนป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับในอดีตก็มีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดแม้ปัจจุบันจะลดลงไปจำนวนมากแต่ว่าพันธุ์สัตว์ที่เหลืออยู่ก็มีความสำคัญกับระบบนิเวศชุมชนรอบดอยสุเทพจึงมีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังไฟป่าเพราะลำพังเพียงกำลังของเจ้าหน้าที่นั้นไม่ทั่วถึงครับ